เศรษฐี น้องไม่มีที่นอนแล้วเหรอลูก นะ น้องไม่มีที่นอนแล้ว ไม่มีที่นอนแล้ว ดูนะคะ แล้วที่นอนเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ น้องไม่มีที่นอนแล้วเหรอคะลูก นะเศรษฐีไม่มีที่นอนที่ดีกว่านี้แล้ว ห้องนางค่ะ น้องไม่มีที่นอนแล้ว อะไรคุณยายจะติดแอร์ให้น้องเหรอน้องย้อนเหรอน้องไม่มีที่นอนแล้วเหรอคะ ตรงนี้นอนสบายสุดแล้ว เศรษฐีนอนตรงนี้สบายที่สุดแล้วเหรอ เป็นอะไรคะใครทำคะ ใครทำน้องคะ ใครทำน้องคะน้องงอนใครคะ เออนะไม่มีที่นอน ไม่มีที่นอนนะ